สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อของ Mazda นะครับตัวนี้จะเป็น Mazda 3 Skyactiv นะครับเป็นรุ่น Minor Change นะครับตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้ว นะครับผมพอดีเมื่อกี้เพิ่งวางสายลูกค้าไปเองนะครับเป็นลูกค้าเก่าโทรมาคุยกับผมนะครับจำชื่อกันได้ด้วยต้องขอบพระคุณนะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นล้อรุ่น Minor Change นะครับพอดีคุณลูกค้าใส่ล้อรุ่นก่อน นะครับต้องการจะมาเปลี่ยนเป็นตัว Minor นะครับก็บอกว่าเดี๋ยวอีกไม่นานจะเข้ามานะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ยังไม่ลืมกัน นะครับ นะครับตัวนี้นะครับยางเดิมของเขานะครับติดอยู่กับยางดันล็อป นะครับรุ่น Sport Max นะครับผม ตัวนี้เฉพาะยางเนี่ย เราเบิกใหม่เนี่ยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 20,000 แล้ว นะครับ อันนี้เราได้ล้อพร้อมยางเลย นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหน้าร้านเรามีประเด็นเลยเปล่าหมาเห่านะครับผม นะครับหน้า
อยู่อยาก
ตัวนี้นะครับเป็นขอบ18เห็นไหมครับกว้าง7เห็นไหมครับ18กว้าง7นิ้ว นะครับแล้วก็มีโลโก้มาด้าเห็นไหมครับตรงรุ่นเลยนะครับของแท้ นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูยางก่อนนะครับเมื่อกี้ไม่ให้ดูยางเลยลืมนะครับผมนี่เห็นไหมครับอันเนี้ยเขาเรียกยางใหม่ป้ายแดง นะครับสังเกตได้ก็คือว่าจะมีตุ่มยางอยู่นะครับสียางมีนะครับถ้าเราขัดนี่ใหม่วิ้งนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับเส้นแดงๆพวกนี้คือสียางนะครับตุ่มยางพวกนี้เรียกว่าใหม่ๆเฉพาะยางอย่างเดียวเบิกใหม่นี้ 20,000 แล้ว นะครับยังไม่ได้ล้อเลยนะครับแต่ล้อพร้อมยางเราขายอยู่เนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาทบวกลบ นะครับแล้วแต่สภาพยาง นะครับผม นะครับ ล้อตัวนี้นะครับสามารถนำไปใส่รุ่น Elegant ได้นะครับ ก็คือนำไปใส่รุ่นก่อน Skyactiv ได้นั่นเอง นะครับพอดีรถคุณโบก็ใช้รถมาด้าอยู่ นะครับก็สามารถเอาไปใส่ได้ นะครับแต่พอดีเขาไปเปลี่ยนร้านอื่นมาแล้วนะครับเขาไม่อุดหนุนร้านเดียวกันนะครับผมก็ไม่ทัน นะครับผมแนะนำอยู่วันนั้นไม่ทัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับตอนนี้กำลังมีประเด็นอยู่เลยครับผมนะครับผมตอนนี้ นะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับที่พระราม2บางขุนเทียน นะครับผม ร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล21มา200 เมตรนะไม่ต้องเข้าซอยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นี่เราเหมือนอยู่ข้างบุรีรัมย์เลยเนี่ย นะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้
สนามแข่ง
นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ